I'm killing it. Side and I'm killing that. So fine, but her butt is like. She said she wanna dance, but she don't know how to. Looking like a star. Her name is Jenny. Ooh, bitch don't have no panties. Pause, lean, hit you with the ooh, she don't like me. She flexing on the gram, but her booty flat.
เอาแพ้แล้วลูก มาสู้เขา
ไปขึ้นไป
ลงลง
This is D3, you only see it to me. Do not sleep on me, get a snooty. This is TLC, man, that was chilly. Bang, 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 let the
ยังไง
too. I done been shot like so. She
เอาแพ้
so.
ได้ไหม
ไม่ก็ทีมเราคนเยอะก็เลยยอมแพ้ให้ จบแล้วเหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวเกมนี้
ไม่เปลี่ยนชื่อเรา
เกมนี้อ่อนให้แล้วกันนะ เห็นว่าแบบเรา
นี่เก่งมากน้องเล็กเลยจริงครับ
ผมครับอ๋อ
ไม่ใช่เกมหรอ
ครับ
คือชนะเกม
ครูกลับมาแล้วจ้านักเรียนจ๋าครูกลับมาแล้ว
ไม่ได้เล่นเลยครับ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยเรียบร้อยดีครับสนุกมากเลย ซ้อมแบบ
นักเรียนก็ครูยังไม่ถามอะไรเลยจ้ะดูมีพิรุธสุดเลย ทุกคนคะ นักเรียนของครูเรียบร้อยดีไหมคะ มุสาล่ะ ได้ไหมคะ นักเรียนทุกคนเรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ งั้นครูก็สบายใจ ถ้าเรียบร้อยดีแสดงว่าเราพร้อมโชว์กันแล้วใช่ไหมจ๊ะ